สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มาวัดภูวโนรมครับ มาเบิ่งแม่น้ำโขงครับผมอยู่ใกล้ๆมันครับ มาไหว้พระที่ภูวโนรมนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้องให้เบิ่งทางหลังนี่ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน นี่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศ ริมน้ำโขงครับนี่ บนยอดภูวโนรมนะครับนี่ครับ บรรยากาศ เป็นหมอกเลยครับพี่น้องไปซูมเบิ่งครับทางพี่น้องเบิ่งไหน
นู่น
อยู่ไหน ที่มี
พูน พุ่นพุ่นไปทางพุ่นจั่งเห็น
เอ๊ะ อ๋อนี่ครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง
แม่ ไปญี่ปุ่นด้วยนะ
บรรยากาศองค์พระมันครับ บรรยากาศ เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องบรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง นู่นครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นประเทศลาวแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง
สวัสดีครับ บรรยากาศดีบ่ครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามนะครับ เด้อนี่ เบิ่งนำกันครับ
บรรยากาศพี่น้อง
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนครับ นี่วัดภูมิมโนรมครับนี่
พญานาค
อันนั้นก็เป็นหม่องพระหลวงปู่พญานาคเด้อครับโอ้บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง สองฝั่งโขงไทยลาว เบิ่งกันครับพี่น้องพู้นบรรยากาศงามดีครับ เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องโอ้ ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อครับวัดภูวโนรมครับ วัดรอยพระพุทธบาทภูวโนรมนะครับผมชื่อเต็มเพิ่น
สวยงามครับ บรรยากาศ เย็นสบาย
มาเลยครับผม บรรยากาศสวยงามดีครับขึ้นมา ขี่ลิฟต์ขึ้นมาชั้นสี่เลยครับพี่น้อง ขึ้นมาเบิ่ง บรรยากาศครับ ดี อืมครับบรรยากาศดีครับพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งนำกันครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ